ใครอยากได้สเก็ตบอร์ดไปเล่นต้องดูคลิปนี้นะทุกคนบอกเลย สวัสดีทุกคนด้วยครับผมDukDuiSKATERครับ หลายๆคนนะครับคงรอคลิปนี้อยู่นะฮะรอว่านะจะแจกสเก็ตบอร์ดยังไงตั้งอดตั้งใจเออตั้งตั้งตารอเลยนะครับว่านะจะแจกสเก็ตบอร์ดยังไงอยากได้สเก็ตบอร์ดจังนะครับ ให้ทุกคนดูคลิปนี้ครับแล้วน้าจะบอกนะครับว่าน้าจะแจกสเก็ตบอร์ดยังไงนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกคนเลยนะฮะที่ทำให้ช่อง DukDuiSKATER เดินทางมาใกล้จะ สองหมื่น Subscriber แล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน นะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ support นะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับ FC ส่งหมวกซันตาครูซมาให้นะครับหรือทาง Seven Ply นะครับนี่นะครับก็ได้ ให้แผ่นสเก็ตน้ามาครับเป็นทรง ทรงทรงอะไรไม่รู้นะเขาเรียกว่าทรงปลากระเบนแล้วกันนะทรงนี้ทรงนี้ไม่ไม่ได้ทำขายนะนะทำมาเก็บนะครับมีแผ่นเดียวนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ โน้ตจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทางร้าน skate shop ต่างๆที่สนับสนุนนะครับว่าอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดต่างๆมาให้นะเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน One Way Skate Shop นะครับร้าน YIM Skateboards นะครับหรือร้าน Pavement Skate Shop นะครับร้านเซิร์ฟสเก็ตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น SY นะครับ Ohana นะครับ SurfSkate นะครับที่ส่งอุปกรณ์มาให้นะรีวิวนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ support กันมานะครับอ่ะลืมไม่ได้ครับแล้วก็รองเท้านะครับรองเท้าพริกขี้หนูชูด้วยนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจเลยครับโอเคแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า จะแจกสเก็ตบอร์ดยังไง <laughs> ก็คือถ้าช่อง DukDuiSKATER นะครับเดินทางไปถึงนะครับ ห้าหมื่น Subscribe นะครับทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ ห้าหมื่น Subscribe ภายในปีนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดถึง ห้าหมื่น Subscribe นะครับ น้าจะแจกสเก็ตบอร์ด complete เลยครับเล่นเลยครับสองรางวัลนะครับ รางวัลแรกเนี่ย อาจจะเป็น setup ประกอบของร้าน One Way Skate Shop นะครับรางวัลที่สองเป็น setup ประกอบพร้อม พร้อมเล่นนะครับของร้าน YIM Skateboards นะฮะ มาก้าวไปสู่ ห้าหมื่น Subscriber ด้วยกัน นะฮะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กด Subscribe กันมานะฮะ จริงๆก็อยากจะแจกเลยตอนช่วง สองหมื่น sub นะครับแต่ว่าคือมันน้อยเกินไปนะคือ ทำ YouTube มาทุกคนก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้โล่เงินหรือโล่ทอง มา ครอบครองสักครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับฝากช่อง DukDuiSKATER ด้วยแล้วกัน มาร่วมเดินทางกันไปให้ถึง ห้าหมื่น Subscribe นะครับภายในปีนี้นะฮะยังไงก็ น่าจะถึงนะหรือจะไม่ถึงก็ไม่รู้นะ หรือยังไงถ้าเกิดมันมันได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะก็จะแจกอยู่ดีนะครับส่วนใครที่จะร่วมกิจกรรมเนี่ย นะคิดไว้แล้วว่าไม่ต้องส่งคลิปส่งอะไรมาเลยใน Facebook ให้มันวุ่นวายนะฮะนะจะ จับฉลากเลยนะครับจะเอารายชื่อ คนที่มาเม้นในคลิป เรียกว่าคลิป ห้าหมื่น แล้วกันนะฮะถ้าเกิดถึง ห้าหมื่น Subscribe นะนะจะเอาหลายชื่อในเนี้ย มาแล้วก็จับฉลากเลยว่าใครจะได้ไปรางวัลที่หนึ่งที่สองครับอาจจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นพวกกระเป๋าใส่สเก็ต grip tape ลูกปืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะด้วยนะครับยังไงก็รอติดตามและกันนะฮะแจกแน่นอนแจกจริงๆช่องนะแจกจริงให้จริงๆนะครับอยากให้ทุกคนได้เล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับไม่ได้มาพูดอะไรเยอะก็จะมาบอกกิจกรรมแจกสเก็ตบอร์ดนะครับกิจกรรมก้าวเข้าไปสู่หมื่นห้าหมื่น sub เลยกูไม่หวังน้อยๆนะกูเอาห้าหมื่นเลยก็สุดท้ายขอฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปในช่องนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ได้ช่วยกด Subscribe ให้ช่องนะเลยนะครับมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่กด Subscribe ให้นะครับยังไงก็ขอบคุณคนที่กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดก็กดให้ด้วยนะฮะ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพราะนะลงคลิปคืออาทิตย์นึงก็จะลงสามวันแหละแต่จะไม่ได้ลงฟิกวันว่าจะเป็นวันอะไรอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับยังไงก็รอติดตามคลิปใหม่ๆจากช่อง DukDuiSKATER ได้นะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ มาก้าวไปสู่ ห้าหมื่น Subscribe ด้วยกันแล้วก็รอกิจกรรมแจกสเก็ตบอร์ด พร้อมเล่น สองวันรับไปเลยถ้าถึง ห้าหมื่น sub ภายในปีนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย หวังว่าจะถึง ห้าหมื่น Subscribe นะในปีนี้นะ
DukDuiDukDuiSKATER นกกระปูดสูดกลิ่นควันชุยแมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมเสียจนแก้มตุย
ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมียอยู่มาไม่นานออกลูกออกหลานก็เป็นตัวเมีย